ก็คือขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมี10ห้อง เราต้องไปห้อง8เพื่อห้องแรกรับแม่งก็เดินเกือบสุด
อืม อืม
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ห้องหนึ่งเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยขึ้นไปถึงอ่ะมันก็เอาแก้วพลาสติกอ่ะแก้วน้ำอ่ะเคาะแล้วมันมีลูกกรงมีมุงลวดเราก็ไม่เห็นหน้าใครแม่งหัวเกรียนกันหมด
อืม อืม
ดำๆหัวเกรียนมันกันหมดไอ้เหี้ยใจกูก็ไม่ดีอยู่แล้วไอ้สัตว์เจอโจทย์ว่า
มันมองไม่เห็นหน้าด้วย
แม่งก็เอาแก้วน้ำพลาสติกเคาะลูกกรงไอ้เอ็กไอ้เอ็กผ่านห้องหนึ่งไอ้เอ็กไอ้เอ็กแม่งเรียกอยู่เงี้ยบอกเฮ้ยแม่เช้ากูตายแน่คิดในใจไอ้เหี้ยแม่งอย่างกับขึ้นไปอย่างกับดาราไอ้เอ็กเอ็กเอ็กแม่งเรียกอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยตายแล้วกูโจทย์แน่เลยไม่ได้คิดดีเลยตอนนั้นไม่คิดดีเลย
คือจริงๆอ่ะข้างในเนี่ยนะจะบอกให้ฟังแรกๆเข้าไปเนี่ย มัน ของเอ็กซ์ไม่รู้เหมือนกันป่ะนะคือเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะเป็นผ้าห่มแล้วเย็บเป็นเขาเรียกว่าเย็บใครอยู่นานหน่อยก็มันจะหนา มันจะหนา
เหมือนกันเหมือนกัน
มันจะหนาหนาหนา
ผ้าคล้ายๆกระสอบอ่ะนึกออกป่ะผ้าห่มที่เป็นกระสอบอ่ะมันก็จะมาพับ
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยใช่ใช่
แล้วมันก็จะมีเข็มใหญ่ๆอ่ะ
ครับเป็นชั้น
ก็คือ ใครหนาก็คือดูดีสบายนอนสบายด้วยหนึ่งคือนอนสบายสองคือแม่งโอ้ยเหี้ยมึงเจ๋งเว้ยมึง
อืม ใช่ แม่งเก๋าแม่งเก๋า
เพราะบางคนอ่ะ มันจะมีแผ่นเดียวผืนเดียวบางคนก็ไม่มีบางคนไม่มีญาติไม่มีอะไรก็ไม่มีนอนกันแม่งเสียน้ำมันอย่างนั้นแหละบางคน
เออ อืม
power เยอะอะไรเงี้ยเก๋าหรือว่าญาติเยอะญาติถึงเขาเรียกญาติถึง
อืม เออ
ก็จะหนาหน่อยก็จะนอนสบายเย็บกันแบบโอ้โหเหี้ยไม่รู้กี่ชั้นเลยอะไรเงี้ย
เออใช่ แล้วของเอ็กหนาป่ะ
ของกูอายชิบหายเลย เรือนจำเขาจะมีที่นอนสำเร็จรูปขายเหมือนที่นอนปิกนิกอ่ะ
อ๋อ เอออันเล็กๆเหรอ
แม่กูซื้อให้เลย
เหรอโอ้ยเขารักลูก
ลูกคุณหนู
รักลูกอย่ารักลูกรักลูก
ไอ้เหี้ยเดินมาเนี่ยแบบคนมองทั้งแดนอ่ะเย็ดแดก
อ่าแบกไปเลยอ่ะ
สมเด็จสมเด็จ
แบกไปเลยนะสมเด็จ
สมเด็จเขาเรียกสมเด็จ แบกไปเลยเป็นที่นอนปิกนิกแต่แม่งแค่เนี้ยก็คือนอนมึงไม่ต้องดิ้นอ่ะไอ้เหี้ยที่นอนในคุกอะนะก็คือ
เออ เออเออ เออ
ศอกกว่าเองอ่ะก็คือแบกที่นอนสำเร็จรูปไปเลย
เออ สมเด็จแม่งมาแล้ว
กูมากูต้องไปแลกกับเขา
<laughs>
กูก็ให้เด็กในบ้านกู แลกกับกูกูนอนอายเหี้ยนอนอันนี้กูอายอย่างไรเหี้ยแม่งมองแบบว่า
เขาเรียกสมเด็จไงสมเด็จมาแล้ว
สมเด็จอะแบบว่า มันดูแบบว่าคุณหนูอะไอ้เหี้ยคือแม่แบก
อืม
ก็คือต้องไปแลกเอาของเก่ามา
เลยกลัวกลัวลูก ก็คือไปแลกเอาที่แบบเย็บมาเย็บหนาๆเอามันให้เรานอน
ที่เย็บมานอน แลกเอาของเก่าแบบเก่าๆมานอน
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยแล้วของเอ็กอะเวลาตอนที่เข้าไปครั้งแรกเนี่ยตอนที่เข้าไปครั้งแรกนะ
อ่ะ
แบบเคยเจอแบบเฮ้ยแบบ เราตกใจมั้ยวะแบบอะไร
เอาเล่าตั้งแต่ขึ้นรถสารเลยดีกว่า
เออ
เออ
เอาแต่เข้าดีกว่า
ขึ้นรถสารเลย
เออ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน บ้านผมอ่ะ
เออ
คือมึงจะตีรันฟันแทงจริงจะไปฆ่าใครอะไรไงอ่ะ บ้านผมค่อนข้างมีฐานะ
เออ
ณตอนนั้น
เออเออ
แม่เขาก็ แม่ทุกคนอ่ะพ่อแม่ทุกคนอ่ะใครก็รักลูก
อืม ถูกต้อง
ลูกเราจะเลวไงอ่ะเขาก็ต้องช่วยลูกอยู่ดี แต่เรามีข้อตกลง ว่า ถ้ามึงโดนเรื่องยาเมื่อไหร่นะ กูไม่ช่วย
อืม
แต่ถามว่าวันที่โดนอ่ะเขาก็พยายามแล้วล่ะแต่มันสมัยนั้นอ่ะ กำลังกวาดล้างอ่ะอะไรประมาณนั้น47ก็
อืม
ช่วยไม่ได้ ก็ไปไอ้วันที่รู้ว่าตัวเองต้องไปเนี่ยพอออกจากศาลเนี่ยขึ้นรถไปเนี่ย
เออ
ใจแม่งอยู่แต่กะตะตุ่มอย่างเดียวเลยมึงนึกออกป่ะไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกมึงเจ๋งยังไงก็เหอะไอ้เหี้ยแต่แม่งดูหนังก็แล้วอะไรก็แล้วแม่งไอ้เหี้ยในคุกแม่งเหี้ยอะไรยังไงวะอะไรเงี้ยเราไม่รู้เราไม่เคยเข้าไม่เคยสัมผัสอ่ะ
เออ เออ เราไม่รู้ไง
ไอ้เหี้ยตัวลายๆเมื่อก่อนสมัยเรียนผมไม่สักด้วยไงผมไม่สัก ไอ้เหี้ยตัวลายกันแบบ
แล้วในรถมีเยอะไหม
ก็แม่งทั้งคันรถอะรถคล้ายๆรถบัสอะรถสารอะรถสารอะ
อ่ารถ
คือขึ้นไปแล้วแม่งก็มายืนติดกันหาไม่มองไอ้เหี้ยยังไงกับพวกมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะมองกูสวยปะเนี่ย มึงจะมองกูสวยหรือเปล่า
ไม่ได้หล่อใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ได้บอกไม่ได้หรอก ก็ไปศาลพอตรวจค้นอะไรเสร็จเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีข้าวให้นะ
อืม
ก่อนอาบน้ำให้อาบน้ำให้อะไรกินข้าวขึ้นห้อง
เออเออ
ข้าวเนี่ยเชื่อไหม
กินไม่ลง
หยาบๆไปแดกไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยคือแม่ง
อืมเออ
ปลามาเนี่ยเหมือนแบบปลาเขาเรียกปลาระเบิดอะแม่งระเบิดสมชื่อจริงๆหาเนื้อไม่เจอไอ้สัตว์มีแต่ก้างลอยมาแล้วก็ข้าวแดงโปะสมัยยุคนั้นเป็นข้าวแดงอยู่
เออเออเออ
ข้าวแดงหมูกัดไปนี่ฟันแตกอะ หินบ้างเหี้ยอะไรบ้างไม่รู้แม่ง เอาตีนละเอาแบบว่าไม่ได้ซาวน้ำทิ้งรอบนึงก่อนหรืออะไรเลยอะคือแบบเพียวๆมาเลยกินได้กินกินไม่ได้ไม่ต้องกินมึง
อืม
น้ำตาแม่งไหลหยดลงจานข้าวนะเชื่อไหม
โอ้โหน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลจริงๆอันนี้มันพูดแบบไม่อายนะกินข้าวแบบน้ำตาแม่งหยดติ้งไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเย็ดเข้กูมาอยู่ในนี้ทำไมวะเนี่ย คือเราไม่ได้ขาดอะไรเลยอยู่ข้างนอกเราไม่ได้ขาดอะ
อ่า
ใช่
เพราะเราเดินทางผิดตอนนั้นเองอะคือ
อืมอืม
มึงไปเสพยาแม่งเริ่มจากเสพเดี๋ยวแม่งก็ขาย
เออใช่
เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเสพอยู่ตลอดเวลาหรอกอะไรเงี้ย มันค่อยๆเปลี่ยนวิถีไปพอเรื่องยาพอขายปุ๊บก็เรียบร้อยไม่มีใครรอด ก็ไป น้ำตาหยด
อืม
พอขึ้นห้องต้องขึ้นห้องก่อนเนี่ย
อืม
ตอนเย็นแล้วเนี่ยไอคนอื่นอ่ะเขาขึ้นขังกันหมดแล้ว
เออ
และข้างบนมันก็จะมี10ห้องซ้าย5 ขวา5เราเดินตรงกลาง
อ่า เออ
ตรงกลางอ่ะมันก็เปิดโล่ง เราคนไม่เคยเข้าแล้วและเราข้างนอกเราก็วีรกรรมเราก็สุดติ่งเหมือนกันเหี้ยทำเขาไว้เยอะแม่งคิดในใจเย็ดเข้เข้าไปเจออะไรบ้างวะเนี่ยเจอโจทย์หรือเปล่าคิดในใจใจแม่งอย่างกับกองชุดไอ้สัตว์ตุ้ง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 อย่างนี้เลย
อืม เออ อืม อืม
เหี้ยกูเจอโจทย์แล้ววะขึ้นไปปุ๊บขึ้นบันไดไปปุ๊บ ไอ้พวกนี้ไวสมัยก่อนถึงแม่งไม่มีเฟซไม่มีอะไรนะมันจะรู้ข่าวตั้งแต่เราอยู่สอนอเลยนะเว้ย
เออ มันรู้เลยว่าใครใช่ถูกต้อง
เฮ้ยมันรู้ข่าวจริงๆคือแบบมันจะรู้ข่าวเลยว่าเฮ้ยไอเอ็กซ์อยู่สอนอเดี๋ยวมาแล้วเพราะว่าโดนคดีอะไรประกันได้ไหมไอ้เหี้ยพวกยี่นี่รู้จริงๆแม่งรู้หมดจริงๆมึงอยู่ในคุกหรืออยู่มึงมี
มันรู้เลย เออ มันรู้หมดเลย รู้ มันรู้
Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งยิ่งกว่าโซเชียลอีก
เออจริงๆมันรู้จริง
ยุคนั้นยังไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
โทรศัพท์มือถือยังมีน้อยเลยสมัยก่อนใช่ไหม
มัน
มันรู้แล้ว
มันรู้
ว่ามาแล้ว
บางคนเย็บที่นอนรอผมอะเพื่อนอะจริงๆแม่งเย็บที่นอนรอแล้วอะ ก็คือขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมี10ห้องเราต้องไปห้อง8เพื่อห้องแรกรับแม่งก็เดินเกือบสุด
อืม อืม
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ห้องหนึ่งเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยขึ้นไปถึงอะมันก็เอาแก้วพลาสติกอะแก้วน้ำอะเคาะแล้วมันมีลูกกรงมีมุงลวดเราก็ไม่เห็นหน้าใครแม่งหัวเกรียนกันหมด
อืม อืม
ดำๆหัวเกรียนมันกันหมดไอ้เหี้ยใจกูก็ไม่ดีอยู่แล้วไอ้สัตว์เจอโจทย์ว่า
มันมองไม่เห็นหน้าด้วย
แม่งก็เอาแก้วน้ำพลาสติกเคาะลูกกรงไอ้เอ็กซ์ไอ้เอ็กซ์ผ่านห้องหนึ่งไอ้เอ็กซ์ไอ้เอ็กซ์แม่งเรียกอยู่เงี้ยบอกเหี้ยแม่เช้ากูตายแน่คิดในใจไอ้เหี้ยแม่งอย่างกับขึ้นไปอย่างกับดาราไอ้เอ็กซ์เอ็กซ์เอ็กซ์แม่งเรียกอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยตายแล้วกูโจทย์แน่เลยไม่ได้คิดดีเลยตอนนั้นไม่คิดดีเลยคิดว่ากูตายแน่ พอลงมาโหเพื่อนนั่งรอหน้าประตูเต็มเลยโอ้ไอ้สัตว์มึงเรียกกูทักกูดีๆก็ได้ พอเช้าเราก็ลงมาก็คือไอ้ที่เคาะๆเนี่ยแม่งเพื่อนทั้งนั้นเลย
อ๋อ
คือโชคดีไม่มีโจทย์
อืม
รอด เช้ามาปุ๊บเนี่ยกิจกรรมอย่างแรกเขาก็ต้องแข่งกันอาบน้ำก่อน
อืม
ไอสัตว์เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูไม่เคยเจอเอเลี่ยน อาบน้ำพร้อมกันที400 คน เฮียกูอยู่ในดงเอเลี่ยนหรือเปล่า
เอเลี่ยนทั้งนั้นเลยนะ
ไม่กล้าถอดกางเกงอาบน้ำเลยครับใส่เกงในไว้ก่อน เอเลี่ยนอะไอเฮียว่อแว่ว่อแว่กระเจียวแต่ละคน
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจรู้ รู้เลยรู้เลย
กระเจียวแต่ละคนเนี่ยมึงไม่ใช่กระเจียวคนธรรมดา คือไอ้เฮียกูเกิดมากูไม่เคยเห็นอะ คือถ้าไม่ไปอยู่ตรงนั้น
อืม
คือมีการฝัง
มันทุกอย่าง
ฟังมุกแม่งบางคนก็เป็นเหี้ยอย่างกับมะละอย่างกับมะละเลยเหี้ยบางคนก็เหมือนไส้กรอกที่ผ่าแล้วทอดอ่ะ
โค้ก โค้กเบนซ์เฮียอะไร
ผ่าเบน
เออ
ผ่าแบบ ไอ้เหี้ยเราเกิดมาเราไม่เคยเห็นใช่ไหมคือแบบว่า
บางคนปุ่มแม่งก็เยอะ
ไอ้เหี้ยอะไร คือ มันทำเพื่ออะไรเลยคือ
มึงอาบน้ำในดงสัตว์ประหลาดอ่ะ
เหมือนแบบว่ากูอยู่ในดงเอเลี่ยนหรือเปล่าไม่ได้ยืนกันแบบว่าไม่อายกันเลยคือแบบเหี้ยไม่กล้าถอด
อันนี้คือครั้งแรกที่อาบน้ำ
เป็นอาทิตย์อะ ครั้งแร กที่อาบน้ำเช้านั้นเลยเช้าลงมาอาบน้ำเสร็จ
ต้องขี้ป่ะ
ปวดขี้ไหม
เออที่
คนเราเนี่ยต้องขี้ทุกเช้ากูขี้ไม่ได้ประมาณ 4-5 วันนะมึงเชื่อป่ะ
เหมือนกันเลยไอ้เหี้ย
แม่งไม่มีเหี้ยอะไรปิดเลยคือ feel อะเราก็ไม่เคยเข้าคุกอะเนอะเรา
เออ
ก็อยู่บ้านปกติบ้านคนก็มีประตูปกติใช่ไหมล่ะ
จะบอกให้ฟังเว้ยบางคนแม่งไงว่าไอ้เหี้ยแม่งขี้ไม่ได้แดกข้าวด้วยไอ้เหี้ยจริง
เออ ทีเด็ดเลยคือทีเด็ดเลยคือแบบว่ามันตั้งวงข้าวหน้าวงขี้อ่ะคือมึงกินลงได้ยังไงวะคือแบบ
เออ คือ มัน
สุดติ่งจริงด้วย
แล้วพออยู่ไปเราได้นั่งวงข้าวนั้น
นั่นแหละเราก็สักพักเราก็ไปนั่งวงข้าวแล้วมันก็ขี้กัน
ชิน ชินเลย
คือบางทีมันไม่ สถานที่มันไม่เพียงพอ
อ่า
มันไปนั่งกินบนโต๊ะก็มีคนนั่งแล้วอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นที่ประจำของเขากันอะไรเงี้ยคือบางทีเราต้องรับสภาพให้ได้อะปรับตัวไปแล้วกันค่อยๆปรับกว่าจะขี้ได้เนี่ยร่วมอาทิตย์อะ
อืม
ครั้งแรกที่นั่งขี้ได้เนี่ยร่วมอาทิตย์
แล้วเคยมีเรื่องข้างในไหม
ผมไม่มี ผมเข้าไปอยู่แบบว่า ไม่รู้เรือนจำอื่นๆหรือที่อื่นๆมันไม่เหมือนกันหรอกเรือนจำอะมันบางที่มันก็โหดบางที่มันก็สบาย
อืม อืม
ไอตอนที่ผมเข้าไปเนี่ย มันมี10แดนมันมี10แดนปุ๊บ ก็จะแบ่งเป็นแดนนู้นแดนนี้เป็นแดนการศึกษาแดนทำผิดแดนของกลางเยอะ
อืม อืม
และเพื่อนกูแม่งมี10แดนเลย
อืม
แม่งก็ไปเดินมาพอเราอยู่แดนแรกรับอะเวลาเยี่ยมญาติอะมันก็ต้องผ่านของเราแม่งก็เกาะรั้วคุยกับเราเราก็จะนั่งคนใหม่เราก็จะนั่งอยู่แถวๆนั้นนะไม่รู้จะนั่งตรงไหนอะ
ผ่าน ยังไม่มียอดงาน
แม่งเอออะ เจอเพื่อนก็จริงแต่มันยังไม่มีอะไรทำอะนั่งตาลอยอยู่งั้นไอสัตว์กูมาทำอะไรมันคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคนไม่เคยอะ
ยังไม่มียอดงานเลย
โทษแค่2 ปีเหมือนกันโทษ2 ปีแต่แบบ2 ปีมันเยอะนะไอ้เหี้ย
อืม
เยอะนะสำหรับคนที่ไม่เคยอะ
อ๋อ
ใช่
ก็ เพื่อนเดินมาเฮ้ยไปอยู่กูเปล่าไปอยู่กูเปล่าเดินมาทุกแดนใจอะตอนแรกมีคนอีกคนนึงอะแม่งบอกไปอยู่กูเปล่าเป็นผู้ช่วยเหลือแล้วมันบอกสบายไปสบายเลยอยู่สบายถามมึงอยู่แดนอะไรบอกอยู่แดน10เราไม่รู้แดน10คือแดนอะไรด้วยตอนนั้นน่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
กูไปอยู่กับมึงก็ได้กำลังจะเดินเรื่องโยกกันคือเขาเวลาจำแนกอ่ะเขาก็สุ่มไง
อืม
สุ่มจำแนกเฮ้ยไอ้นี่มีลายไปแดนนี้ไอ้นี่อะไรเงี้ยเลือก
อืมอืม
แม่บอกเดี๋ยวกูใส่ชื่อให้ไปแดน10ก็ได้ก็ได้ ตกลงเสร็จสับแล้วนะ สักพักเยี่ยมญาติอยู่ เจอ ชื่น ห้องเดียวกันเพื่อน มันเดินผ่านหลังเรามันเป็นผู้ช่วยเหลือมันพาคนออกมาเยี่ยมอะไรเงี้ยนักโทษที่แบบต้องควบคุมออกมาเยี่ยม ไอ้เพื่อนเรามาเยี่ยมเราก็คือชื่นเหมือนกันคือญาติกันเนี่ยเป็นชื่น มันบอกเฮ้ยไอ้ข้างหลังมึงแม่งเหมือนไอ้หน่องเลย ไอ้หน่องชื่น หันไปดูเรียกไอ้น้องมันหันมาโอ้ยสัตว์กูเจอเพื่อนอีกแล้วเจอเพื่อนอีกแล้วคือความจริงเราคือเรากับเพื่อนคนอื่นๆเด็กบ้านเนี้ยเราก็สนิทนะแต่ก็คือ
เออ เออ
เรานี่เป็นคนที่เอาสถาบันก่อน
อ๋อ
พอไอ้หน่องมาปุ๊บมึงอยู่แดนอะไรเนี่ย อ๋ออยู่แดน8บอกกูอยู่กับมึงเดี๋ยวกูไปอยู่กับมึงมึงทำเรื่องเลย ทำเรื่องในการทำเรื่องนี้ก็จะมีเสียตังค์
เออ
เสียตังค์ในที่นี้ก็ไม่ใช่จ่ายเงินสดจ่ายเป็นบุหรี่
เออใช่
เอาบุหรี่ไปกี่แถวกี่แถวเดี๋ยวเขาไปจัดการแลกกันเองอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่จ่ายไปก็จ่ายไปอยู่กับมันก็สบาย
อืม อืมอืม
ก็มีคนดูแล
ไม่แล้วตกลงไอ้แดน10มันเป็นอะไร
ข้ามไป
เออ
ไอสัตว์แดน10แดนของมาก แดนของมากใส่ตัวทุกคน ขนาดนอนยังใส่ตัวล็อกไว้อย่างงี้ยัดแม่แล้วเอากูไปอยู่คือไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้บอกมึงจะบ้าเหรอมึงจะไปแดน10ได้ยังไงไอ้เหี้ยคือไปได้แต่คือไปเนี่ยเราก็จะเป็นหน้าที่ผู้ช่วยอะไรแล้วแต่จะตัดยอดกันนะ
เออ เออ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 
ไอ้สัตว์แต่คือความเป็นอยู่คือกำแพงแม่งสูงกว่าใครเพื่อนไง
เออ
คือแดนอื่นจะเป็นแบบรั้วเห็นกันอะไรเงี้ยแต่กำแพงแดน10นี่คือมึงปีน2ชั้นยังไม่ถึงเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
ของมาก
คือ ของมากพวกโทษประหาร แล้วรอวันย้ายไปบางขวางอะไรเงี้ยรอตัดสินอะไรเงี้ยปอกแดงปอกเขียวเหี้ยกันเนี่ย
เออ เออเออเออ
บอกไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูเพิ่งเคยมาอะไรเงี้ยบอกเหี้ยไปนี่รั่วนะมึงรั่วแน่เหี้ยมึงไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอ่ะ
ดีอะไม่ไป
ข้างใน เขามีการสัก
ครับ
แปงกับเอ็กได้สักข้างในบ้างไหม
ผมไม่ได้สักข้างในผมมาสักข้างนอกเออผมมาสักข้างนอกจริงอ่ะจริงอ่ะข้างในอ่ะถามว่ามันสักได้ไหม
ไม่ได้สักข้างใน อืม
มันจริงๆบางคนอ่ะมันบางแดนบางที่มันสักได้แต่ของผมเข้าไปเขาจะตรวจเลยมีรอยสักที่ไหนอ่ะไม่มีรอยสักนี้ถ้ามีรอยสักนะจะเพิ่มนะ เหมือนจะเพิ่มเหมือนเพิ่มโทษนะอะไรเงี้ยทำ
เพิ่มโทษทำความผิดไงทำความผิด
ใช่แล้วนี้เราก็
ก็ขู่กันไปว่าทำความผิด
เหมือนคู่กันไปอะไรเงี้ยแต่เราไม่เอาดีกว่าเราคิดว่าเราไม่สักดีกว่าข้างในเราก็ไม่เอาสักกันมาสักข้างนอกดีกว่า
คือไม่ได้สัก
ไม่ได้สัก
แล้วสักให้เขาบ้างไหม
ไม่สัก
ไม่สัก
เพราะว่าผมสักไม่เป็น
วาดรูปไม่เป็น
แต่ผมมาอยู่ข้างในผมอ่ะเป็นช่างแกะสลักนะ
ช่างแกะสลัก
เออแกะสลักผมแกะสลักพวกราหู กะลาตาเดียวแล้วก็กรงนกหัวจุกอ่ะผมแกะทั้งกรงเลยนะผมแกะทั้งกรงอ่ะ มีผมคนเดียวที่พกมีดได้ในแดน พกมีด
เขาใช้มีดแกะเนี่ย
เป็นช่างเราเป็นช่างเราเป็นช่าง
ใช่เป็นช่างไงช่างแกะแต่ก็เด็บไว้จริงๆอ่ะเขาห้ามพก
แต่ถึงเวลาเย็นเขาต้องเอาเก็บอะไรเงี้ย
เออใช่แต่ผมก็พกเนี่ยผมก็เดินไปนั่งแกะผมนั่งแกะตรงนู้นมาตรงนี้
เวลา แต่จริงๆก็พกออกจากกองงานไม่ได้นะ
แต่ผมก็พกได้ผมพกได้
แล้วได้เหลี่ยมอ่ะ
พกได้
แล้วได้เหลี่ยมแล้วได้เหลี่ยม
บางทีก็ไปนั่งแกะแม่งหน้าตรงผบ.แดนอะไปนั่งแกะแบบคือบางคนบางทีเราแกะเราต้องใช้แบบใช้อารมณ์ตัวเองอะใช้อารมณ์ตัวเองแกะเราไม่เคยแกะสลัก อยู่ๆมาวันหนึ่งเราก็ให้เราไปแกะ บางทีนายแดนนี้ ได้กะลามาก็ให้ผมไปแกะแดนสองผมไปแกะแดนสองเนี้ยปึ๊บผมว่า ฝากน้องด้วยฝากน้องด้วยนะแต่เขาต้องจ้างผมนะจ้างผมแกะจ้างผมบางทีบุหรี่สองแถว แกะเงี้ยสองแถว
ยุคนั้นมันมีบุหรี่อยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ใช่บุหรี มันแทนเงินไง
บุหรี่แทนเงิน
เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาให้ใช้เงินได้วันละ200ก็
ตกลงไม่ได้สัก
ไม่ได้สัก
ไม่สักแล้วเอ็กอะ
ของผมอะต้องบอกงี้ แม่กับพ่อขอไว้ตั้งแต่เกเรอยู่ข้างนอกนะเขาไม่ชอบให้เจาะหูแต่เจาะหูเนี่ยกดตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว กดมาโดนพ่อตบตกโต๊ะ เขาขอสองอย่าง
เจาะหูก็สัก
เจาะหูก็สัก เขากลัวเราทำงานไม่ได้ในอนาคตตอนโตอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะ
คืออยากให้รับราชการ
ก็คือไม่อยากให้สักผมก็ไม่เคยสักเลยเรียนชื่นผมก็ไม่สัก
อ๋อ
แต่พอไปเนี่ยไปติดอยู่อย่างเนี้ย อยู่ไปประมาณ11 เดือนแล้ว ไอ้เหี้ยรายชื่อมา
จะปีแล้ว
จะปีแล้วอยู่สบายแล้วตัดหมดทุกอย่างคืออยู่ในนั้นอ่ะ วันๆนอนอย่างเดียวอ่ะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะจริงๆคือแบบ ลงมาเนี่ย
ยอดลอยยอดลอย
คือยอดลอยคือนอนรอเด็กมาเรียกพี่กินข้าว คือตื่นเช้ามาเนี่ยแปรงสีฟันนี่บีบยาสีฟันไว้ให้หมดทุกอย่างกาแฟวางรอเลยอะไรเงี้ยคือไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย คือนายถามบอกอยากทำอะไร ไม่ทำอะไรเลยได้เปล่าเสียเท่าไหร่เราก็ถามเสียเท่าไหร่ก็คือจบเลยไม่ต้องทำอะไรเลย11 เดือนอยู่ไป อยู่สบายแล้วเหี้ยอีกไม่กี่เดือนกูจะปล่อยแล้วอะไรเงี้ยคือ
นับวันละ
รายชื่อมาจ้าย้ายครับไม่ได้ย้ายเรือนจำนะตัดล็อกไว้แล้วเรียบร้อยไม่ย้ายเรือนจำกูอยู่เงี้ยกูสบายตรงนี้แล้ว
อืม
ย้ายไปโรงครัวโอ้โหไอ้เหี้ยต้องย้าย โรงครัวเนี่ยก็เราอยู่แดน8เราต้องไปโรงครัวโรงครัวเนี่ยต้องไปนอนแดน2แดน2มันติดกับโรงครัวแต่ก็คือ
เออ
พอเช้าไปทำงานในโรงครัวเย็นก็ต้องกลับมานอนที่แดน2แดน2ณยุคนั้นแม่งเป็นแดนซามู เย็ดแม่ลายทั้งตัวลายทั้งหน้าทุกตัวทุกคนคือ
ยุคนั้นเริ่มฮิตมั้งไหม ฮิตสักหน้าอะไรเงี้ย
ก็มีเขาสักหน้ากันเขาสักลายหน้าลายเขาเรียกหน้าลายหน้าลายก็หน้าลายเกือบเยอะอะเยอะคือแดน2คือแดนซามูเขาเรียกแดนไอ้พวกแบบ 7-8 รอบ
คือตรงเนี้ยคือเต็มหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีที่ให้สักแล้ว คือแดนอื่นๆเนี่ยเขาสักก็ยากแต่แดน2นี่คือแบบแม่ง free day free day แล้วก็สกปรกด้วยคือไม่ดีอ่ะคือเป็นแดนที่แบบพวกรวมตัวเหี้ยๆอยู่กันอ่ะไอสัตว์แล้วกูคนรอบแรกอ่ะมึงนึกเอาดิถึงอยู่11
อืม
เดือนแล้วแต่กูก็ไม่
ไปใสเลย
แต่ไปสายกิ๊กเลยโอ้ยมันสวยแน่นอน
อ่า <laughs>
ไอสัตว์สวยแน่นอน
ขาวด้วยขาวด้วย
ขาวด้วยไอ้เหี้ยสวยแน่นอนไอ้เหี้ยเวลาเดินอาบน้ำอ่ะจากกูปรับตัวได้แล้วกูแก้ผ้าอาบน้ำได้แล้วไปแดน2กูต้องใส่เกงอาบน้ำต่อไอ้เหี้ยเคทีนี้กูต้องใส่
เออ
กลับมาใส่เกงใน
จับแกใส่เกงในอาบน้ำไอ้เหี้ยเพราะว่าระแวงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีเพื่อนอ่ะอยู่แดน2ตอนแรกเข้าไปมีเพื่อนแต่แบบไปรู้จักแต่ก็คือมันก็ไม่ได้ขายงขายใหญ่ก็คนปกติอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยกลับมาใส่เกงในอาบน้ำอีกสักพักเนี่ย
เออ
ทีเนี้ยเราอ่ะไม่ได้อยากสักอะไรหรอกแต่ก็คือ แม่งว่างอ่ะ
เออมันว่างมันว่างไม่มีอะไรทำ
แม่งว่างและ อีกอย่างก็คือไอ้เหี้ยกูเดินไปไหนนี่เหมือนตัวประหลาดอ่ะ
อืม
เดียวเลย
อืม
เดินตัวเกี้ยงอยู่คนเดียวเลย
รูปแรกอะ
รูปแรกสักขาก่อน
รูปอะไรครับ
ผู้หญิง มังกรพันผู้หญิง
ความหมายอะ
เหมือน ไม่รู้
ไม่รู้
ผู้หญิงแก้ผ้าผู้หญิงแบบว่าเปลือยแล้วก็เอามังกรพันเหมือนรัดไว้อะไรเงี้ยรัดไว้ก็เห็น
ใครให้
จินตนาการคิดเองและ
แล้วไปบอกเขาไงบ้าง
เอามังกร
เริ่มไปบอกคนสักเขาเรียกอาจารย์
อาจารย์ก็เราก็นั่งดูก่อนเรานั่งดูหลายคนแล้วนี่เพราะว่าแดนนี้แม่ง free day ในการสักแล้วเรานั่งเลือกได้เลือกช่างได้เลือกช่างได้เหมือนกันเหมือนช้อปปิ้งข้างนอกเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยอาจารย์นี้แม่งสักให้นี่ไว้รูปไหนสวยแล้วก็ไปดูให้สวยปะวะสวยปะวะ
แล้วพูดว่าไงครับ
คือ ก็ดูจนเลือกอาจารย์ที่ถูกใจ
อืม
ก็บอกอาจารย์ผมอยากได้ ผู้หญิงแก้ผ้าเอามังกรพัน บ้ากามมาตอนนั้น <laughs> ว่าตอนสมัยหนุ่มๆเราบ้ากามอยู่แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยก็ อาจารย์ก็ออกแบบเลยวาดสดเลยนะวาดสดเลยใส่กระดาษให้เราดูโปรโมทเขาเรียก present งานก่อน present งานบอกว่า คนอื่นสักให้คนเนี้ยกี่ซอง บุหรี่นะ
ยอดราคา
5 ซองอะไรเงี้ยเอาไป 10แต่ต้องสวยนะ
อืมอืม เออ
มีตังค์มีตังค์มีตังค์มีฐานะ
แถวหนึ่งแถวหนึ่ง
มีฐานะมึงคิดไอ้นั่น5 ซองกูให้ 10เลยแต่ของกูต้องสวยนะอะไรเงี้ยหมึกห้ามปนกับใครเลยนะอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราซื้อ
อืม อืม
สะอาด
ต้องสะอาดอุปกรณ์ต้องเปลี่ยนใหม่คือเรานิดนึงอะไรเงี้ยก็ ขาก่อนตอนแรก ออกไปเยี่ยมญาติ
อืม
ไอ้เหี้ยเคแม่งโผล่
ต้องใส่ขาสั้น
ใส่เกงขาสั้น
อ่าต้องใส่ขาสั้น
ไอ้จะนั่งคุยกับแม่แม่ก็ยืน กูก็นั่งแม่งโผล่มาหน่อยนึง
เออหางโผล่
อะไรวะเนี่ยแม่วะอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮียเกม
<laughs>
ก็เขาขอไว้เนอะจริงๆแล้วเขามันชีวิต
เออ
free day อยู่แล้วแต่ก็คือเขาขอไว้แค่เนี้ย
เออ เออ
มึงอย่าสักแล้วกันเรื่องสักมันเฮียคนแม่งจะเฮียหรือว่ามันใช่ไม่อยู่ที่รอยสัก
ไม่ใช่ใช่
เราจะเก๋าหรืออะไรมันไม่อยู่ที่รอยสักอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ไม่สักเราก็เลือกที่ไม่สักตอนอยู่ข้างนอกแต่พอเข้าไปข้างในแม่งต้องเข้าเมืองตาหลิวเหมือนเข้าเมืองตาหลิวอ่ะก็คือกูเดินเป็นตัวประหลาดอ่ะกูต้องเอาหน่อยวะอะไรเงี้ยคือแบบมันสักไปก็สวยดีนี่หว่าอะไรเงี้ย กดเข้านี่ก่อน
แล้วต่อมีต่อไหม
อ่ะ พอแม่เห็นแล้วได้ใจกดซ้ายเลยทีนี้
อืมอ่า อ่าขวาซ้าย
ซ้าย ก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่กูบ้ากามผู้หญิงแก้ผ้าเหมือนเดิม
อ่า อ่า เออ
ทีนี้เป็นนกอินทรีจิกผู้หญิง
อือหือ
เออ
เหมือนคีบบิน
เออเปลี่ยนจากมังกรเป็นอินทรีแล้ว
ไอซีเป็นอินทรีกดเข้านี่ตึ้ง
<laughs> อ่า
ออกขาแล้วออกขาไม่มีใครเห็นนี่ว่าเห็นแต่ตอนแก้ผ้าอาบน้ำอาทิตย์นี้ออกแขน
อ่า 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 อ่าไล่แขนละ
หัวไหล่ก็มา
<laughs>
หัวไหล่ก็เป็นปีศาจอะไรอย่างนี้
อ่า
อันนี้ปีศาจไอ้ข้างซ้ายมาอีกตามมา
อ่า
มันค่อยๆตามมาเวลามันมีไงว่าง
เออ
ข้างในนะ
มันว่างไง
มันเหมือนว่ามันเขาเรียกว่าเสี้ยนเข็มเขาเรียกว่าเสี้ยนเข็มเขาเรียกว่าเสี้ยนเข็ม
เส้น มันเส้นเข็มจริงพอเสร็จรูปนึงอ่ะมันก็จะเสาะหาเฮ้ยเอารูปอะไรดีวะรูปอะไรดีวะว่างด้วย
อาจารย์คนนั้นชื่ออะไรจำได้ไหม
ชื่อนุตาไฟมั้งอาจารย์นี่มีสามตา ไอ้เย็ดเข้เหมือนนาจา
อ่า <laughs>
เหมือนนาจาไอ้เหี้ยแม่งมีสามตามีตาอย่างงี้ วงหนึ่งไอ้เหี้ยว่ามึงมองตาไหนแน่
เขามีสามตา
มึง มีสามตา
อืม
มีสามตามีไฟขึ้นมั้งคือ จานุสามตามั้งไอ้เหี้ยตาไฟ
อืม
อืม
กดแม่งซ้ายขวาหัวไหล่ โอเค
ต่ออีกป่ะ
ผมเอาแค่นี้
อืม
แล้วก็ออกมาข้างนอกให้พี่โจเตี๋ยวก่อนอ่ะพี่โจสัก
อ๋อโจเดี๋ยวก่อน
เต็มหลังให้
อ๋อพี่โจจากนี่ที่กลางหลังนี่คือพี่โจเลยโจชื่นเนี่ย
พี่โจครับพี่ โจชื่น
อ่า
พี่โจชื่น
อ๋อครับผม
เขาสักนี่เป็นรูปอะไรข้างหลัง
ก็ ดูได้ไหม
เออดูดิดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะขอรูปอยู่แล้ว
ไม่ก็
ได้
แล้ว เอ็กซ์พูดไปเลย
เป็นเหมือนแบบว่าเฮ่งเจียขี่มังกร
อ่า อ๋อ อือ
แล้วก็มี มีเหมือนพระยุไลมั้งเป็น
อ่า
background อยู่ข้างหลังเหมือนพระยุไลมองให้เจียอยู่อะไรประมาณนี้
อ๋อโจนี่เขาก็รับสักด้วยเหรอ
เมื่อก่อนเขาเปิดร้านสักก่อนจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เขาพวกงานศิลปะเขาเก่งไงเราก็เลือกพี่โจเพราะว่า
อืม ก็เพราะช่างไงเพราะช่าง
มันมีความหมายผมสักอันอื่นอะคือ
ไม่มีความหมายเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีความหมายเหี้ยอะไรบ้ากามด้วยเห็นรูปผู้หญิงกูก็ชอบผู้หญิงก็กูเอาแม่งมาอยู่ในตัวนี่แหละอะไรเงี้ย
บากามอย่างเดียว
พี่โจอะเราดูรูป ว่าเฮ้ยแม่งมีความหมายเว้ยก็คุยกับแฟนนะตอนนั้น
อืมอืม
ว่าเฮ้ยชอบไอ้นี่ก็จะไม่ให้เราสักแหละเราแบบว่าเฮ้ยขอแก้นิดนึงตรงข้างหลังมันเลอะๆนิดนึงอะไรเงี้ยแก้แม่งเต็มหลังเลย
นิดหนึ่งเล่นเต็มเต็มหลังเลย
แก้แล้วเลยลง
เออ
เส้นแล้วนี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ดูรูปไว้ก็เป็นรูปนี้คือหนึ่งเฮงเจียเนี่ยปีเกิดลูก คนกลาง
อืม
ตอนแรกเฮงเจียเขาถืออะไรอยู่ไม่รู้สักอย่างเราก็ให้พี่โจวาดเป็นไก่
อืม
เฮงเจียอุ้มไก่ไว้ตอนแรกในรูปต้นแบบมัน
แล้วทำไมต้องอุ้มไก่อ่ะ
อ่ะลูกคนเล็กปีไก่
อ๋อ
พี่ขา
เออเออ
ปีไก่
อะไรพี่ไก่
ไก่
ลูกคนโตปีเสือก็คุยพี่โจเฮ้ยมังกรมันพี่โจบอกเฮ้ยเสือกับมังกรมันเป็นนี่คล้ายๆกันอะไร
อืม
ประมาณนั้นอ่ะ
อืม
ก็ ครบแล้ว เฮงเจียลูกทั้งหมด
อืม
แล้วก็พระยุไลเป็นข้างหลังก็เหมือน เราคิดเองนะ
เป็นพ่อ
เหมือนกับตัวเราเออ
เป็นเราคอยมองลูกอยู่อะไรประมาณนั้นแค่นั้น
อ๋อ
ครับ โอเคดีแล้ว ขอตัดแป๊บนึง
ตัดแล้วรอบนึงนี่
อ่ะตัดไปอีกนึง
เดียวเลย เดินตัวเกี้ยงอยู่คนเดียวเลย
รูปแรกอะ
รูปแรกสักขาก่อน
รูปอะไรครับ
ผู้หญิง มังกรพันผู้หญิง
ความหมายอะ
เหมือน ไม่รู้
ไม่รู้
ผู้หญิงแก้ผ้าผู้หญิงแบบว่าเปลือยแล้วก็เอามังกรพันเหมือนรัดไว้อะไรเงี้ยรัดไว้ ก็เห็น
ใครให้
จินตนาการคิดเองและ
แล้วไปบอกเขาไงบ้าง
เอามังกร
เริ่มไปบอกคนสักเขาเรียกอาจารย์
อาจารย์ก็เราก็นั่งดูก่อนเรานั่งดูหลายคนแล้วนี่เพราะว่าแดนนี่แม่ง free day ในการสักเรานั่งเลือกได้เลือกช่างได้เลือกช่างได้เหมือนกันเหมือนช้อปปิ้งข้างนอกเลย ไอ้เหี้ยอาจารย์นี่แม่งสักให้นี่ไว้รูปไหนสวยแล้วก็ไปดูให้สวยปะวะสวยปะวะ
แล้วพูดว่าไงครับ
คือ ก็ดูจนเลือกอาจารย์ที่ถูกใจ
อืม
ก็บอกอาจารย์ผมอยากได้ ผู้หญิงแก้ผ้าเอามังกรพัน บ้ากามมาตอนนั้น <laughs> ว่าตอนสมัยหนุ่มเราบ้ากามอยู่แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยก็ อาจารย์ก็ออกแบบเลยวาดสดเลยนะวาดสดเลยใส่กระดาษให้เราดูโปรโมทเขาเรียก present งานก่อน present งานบอกว่า คนอื่นสักให้คนนี้กี่ซอง บุหรี่นะ
ยอดราคา
5 ซองอะไรเงี้ยเอาไป 10แต่ต้องสวยนะ
อืมอืม เออ
มีตังมีตังมีตังมีฐานะ
แถวหนึ่งแถวหนึ่ง
มึงคิดไอ้นั่น5 ซองกูให้ 10เลยแต่ของกูต้องสวยนะอะไรเงี้ยหมึกห้ามปนกับใครเลยนะอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราซื้อ
อืม อืม
สะอาด
ต้องสะอาดอุปกรณ์ต้องเปลี่ยนใหม่คือเรานิดนึงอะไรเงี้ยก็ ขาก่อนตอนแรก ออกไปเยี่ยมญาติ
อือฮึ
ไอ้เย็ดเคแม่งโผล่
ต้องใส่ขาสั้น
ใส่เกงขาสั้น
ต้องใส่ขาสั้น
ไอ้จะนั่งคุยกับแม่แม่ก็ยืน กูก็นั่งแม่งโผล่มาหน่อยนึง
เออหางโผล่
อะไรวะเนี่ยแม่วะอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮียเกม
<laughs>
ก็เขาขอไว้เนอะจริงๆแล้วเขามันชีวิต
เออ
free day อยู่แล้วแต่ก็คือเขาขอไว้แค่เนี้ย
เออ เออ
มึงอย่าสักแล้วกันเรื่องสักมันเฮียคนแม่งจะเฮียหรือว่ามันใช่ไม่อยู่ที่รอยสัก
ไม่ใช่ใช่
เราจะเก๋าหรืออะไรมันไม่อยู่ที่รอยสักอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ไม่สักเราก็เลือกที่ไม่สักตอนอยู่ข้างนอกแต่พอเข้าไปข้างในแม่งต้องเข้าเมืองตาหลิวเหมือนเข้าเมืองตาหลิวอ่ะก็คือกูเดินเป็นตัวประหลาดอ่ะกูต้องเอาหน่อยวะอะไรเงี้ยคือแบบมันสักไปก็สวยดีเมื่อวานอะไรเงี้ย กดเข้านี่ก่อน
แล้วต่อมีต่อไหม
อ่ะ พอแม่เห็นแล้วได้ใจกดซ้ายเลยทีนี้
อืมอ่า อ่าขวาซ้าย
ซ้าย ก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่กูบ้ากามผู้หญิงแก้ผ้าเหมือนเดิม
อ่า อ่า เออ
ทีนี้เป็นนกอินทรีจิกผู้หญิง
อือหือ
เออ
เหมือนคีบบิน
เออเปลี่ยนจากมังกรเป็นอินทรีแล้ว
ไอซีเป็นอินทรีกดเข้านี่ตึ้ง
<laughs> อ่า
ออกขาแล้วออกขาไม่มีใครเห็นนี่ว่าเห็นแต่ตอนแก้ผ้าอาบน้ำอาทิตย์นี้ออกแขน
อ่า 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 อ่าไล่แขนแล้ว
หัวไหล่ก็มา
<laughs>
หัวไหล่ก็เป็นปีศาจอะไรอย่างนี้
อ่า
อันนี้ปีศาจไอ้ข้างซ้ายมาอีกตามมา
อ่า
มันค่อยๆตามมาเวลามันมีไงว่าง
เออ
ข้างในนะ
มันว่างไง
มันเหมือนว่ามันเขาเรียกว่าเสี้ยนเข็มเขาเรียกว่าเสี้ยนเข็มเขาเรียกว่าเสี้ยนเข็ม
เส้น มันเส้นเข็มจริงพอเสร็จรูปนึงอ่ะมันก็จะเสาะหาเฮ้ยเอารูปอะไรดีวะรูปอะไรดีวะว่างด้วย
อาจารย์คนนั้นชื่ออะไรจำได้ไหม
ชื่อนุตาไฟมั้งอาจารย์นี่มีสามตา ไอ้เย็ดเข้เหมือนนาจา
อ่า <laughs>
เหมือนนาจาไอ้เหี้ยแม่งมีสามตามีตาอย่างงี้ วงหนึ่งไอ้เหี้ยว่ามึงมองตาไหนแน่วะ
เขามีสามตา
มึง มีสามตา
อืม
มีสามตามีไฟขึ้นมั้งเลย จานุสามตามั้งไอ้เหี้ยตาไฟ
อืม
อืม
กดแม่งซ้ายขวาหัวไหล่โอเค
ต่ออีกป่ะ
ผมเอาแค่นี้
อืม
แล้วก็ออกมาข้างนอกให้พี่โจเตี๋ยวก่อนอ่ะพี่โจสัก
อ๋อโจเดี๋ยวก่อน
เต็มหลังให้
อ๋อพี่โจจากนี่ที่กลางหลังนี่คือพี่โจเลยโจชื่นเนี่ย
พี่โจครับพี่ โจชื่น
อ่า
พี่โจชื่น
อ๋อครับผมอืม
เขาสักนี่เป็นรูปอะไรข้างหลัง
ก็เหมือนแบบว่าเฮ่งเจียขี่มังกร
อ๋อ อือฮึ
แล้วก็มีเหมือนพระยุไลมั้งเป็น
อ่า
background อยู่ข้างหลังเหมือนพระยุไลมองเฮ่งเจียอยู่อะไรประมาณนี้
อ๋ออ๋อโจนี่เขาก็รับสักด้วยเหรอ
เมื่อก่อนเขาเปิดร้านสักก่อนจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เขาพวกงานศิลปะเขาเก่งไงเราก็เลือกพี่โจเพราะว่า
อืม ก็เพราะช่างไงเพราะช่าง
มันมีความหมายผมสักอันอื่นอะคือ
ไม่มีความหมายเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
บากามอย่างเดียว
ไม่มีความหมายเหี้ยอะไรบ้ากามด้วยเห็นรูปผู้หญิงกูก็ชอบผู้หญิงก็กูเอาแม่งมาอยู่ในตัวนี่แหละอะไรเงี้ย พี่โจอะเราดูรูป ว่าเฮ้ยแม่งมีความหมายเว้ยก็คุยกับแฟนนะตอนนั้น
อืมอืม
ว่าเฮ้ยชอบไอ้นี่ก็จะไม่ให้เราสักแหละเราแบบว่าเฮ้ยขอแก้นิดนึงตรงข้างหลังมันเลอะๆนิดนึงอะไรเงี้ยแก้แม่งเต็มหลังเลย
นิดหนึ่งเล่นเต็มเต็มหลังเลย
แก้แล้วเลยลงเส้นแล้วนี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> เออ
ก็ดูรูปไว้ก็เป็นรูปนี้คือหนึ่งเฮงเจียเนี่ยปีเกิดลูกคนกลาง
อืม
ตอนแรกเฮงเจียเขาถืออะไรอยู่ไม่รู้สักอย่างเราก็ให้พี่โจวาดเป็นไก่
อืม
เฮงเจียอุ้มไก่ไว้ตอนแรกในรูปต้นแบบมัน
แล้วทำไมต้องอุ้มไก่อะ
อ่ะลูกคนเล็กปีไก่
อ๋อ
พี่ขา
เออเออ
ปีไก่
พี่ไก่
ไก่
ลูกคนโตปีเสือปีเสือก็คุยพี่โจเฮ้ยมังกรมันพี่โจบอกเฮ้ยเสือกับมังกรมันเป็นไอ้นี่คล้ายๆกันอะไรอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม อืม
ก็ ครบแล้ว เฮงเจียลูกทั้งหมด
อืม
แล้วก็พายุไรเป็นข้างหลังก็เหมือน เราคิดเองนะ
เป็นพ่อ
เหมือนกับตัวเราเออ
เป็นเราคอยมองลูกอยู่อะไรประมาณนั้น
อ๋อ